Changan Auto เมื่อพูดถึงชื่อนี้หลายคนอาจจะรู้ทันทีว่าเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศจีน ที่มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองฉงชิ่ง และเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีการร่วมทุนกับทางฟอร์ดและมาสด้า โดยเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม 63 ที่ผ่านมา ทาง Changan Auto ได้เปิดตัวรถต้นแบบ SUV changan vision v ไปแล้ว ที่งานปักกิ่ง Motor Show 2020 และข่าวล่าสุดในวันนี้คือ รถยนต์รุ่น production ได้เผยโฉมหน้าออกมาให้เราได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อย โดยมาในนาม changan uni-K สำหรับรถยนต์รุ่นดังกล่าวนั้นจะเป็นรุ่นที่ 2 ในรายการผลิต Uni โดยเป็นรุ่นต่อจาก Uni-T ที่ได้เปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้ สำหรับ Changan Uni-K นั้นจะมีขนาดพิกัดที่ใหญ่กว่า โดยตัวรถมีพิกัดความยาวที่ 4,865 มิลลิเมตร กว้าง 1,948 มิลลิเมตร สูง 1,700 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ 2,890 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบแล้วมีความใกล้เคียงกับรถยนต์ SUV หรูจากเยอรมันอย่าง Porsche Cayenne ซึ่งไม่ได้มีเพียงพิกัดตัวถังเท่านั้นนะครับที่มีความใกล้เคียงกัน แต่การดีไซน์ภายนอกนั้นก็ทำออกมาได้อย่างละม้ายคล้ายคลึง Cayenne เช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกันในส่วนของด้านท้าย จะเห็นได้ว่าค่อนข้างได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Porsche Cayenne มาเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ความโดดเด่นของภายนอกนั้น changan uni-K ออกแบบในสไตล์เรียบหรู ไร้ขอบ ไฟหน้าเรียวเล็กแบบ LED เต็มระบบ ไฟตัดหมอก LED ที่มีรูปร่างคล้ายดาวสามแฉก มือจับประตูแบบซ่อนเรียบไปกับตัวถังของรถ ล้อแม็กขนาดใหญ่ 21 นิ้ว ส่วนรายละเอียดภายในตัวรถนั้นยังไม่มีการเผยออกมา ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้นมีการระบุว่า changan uni-K จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 เทอร์โบ แต่ตัวเลขสเปคต่างๆนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเช่นกัน แต่ก็มีการคาดการณ์กันว่าจะใกล้เคียงกับ Changan CS85 ที่ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน ซึ่งเครื่องยนต์ดังกล่าวนั้นจะให้กำลังสูงสุดที่ 229 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 360 นิวตันเมตร สำหรับด้านการทำตลาดนั้น changan uni-K มีแผนจะถูกนำไปโชว์ตัวเป็นครั้งแรกที่งานกวางโจวออโต้โชว์ 2020 ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 22 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ก่อนที่รถจะถูกส่งไปให้ตัวแทนทั่วประเทศจีน วางจำหน่ายต่อไปในช่วงต้นปีหน้า โดยราคาค่าตัวของ changan uni-K นั้นมีการคาดการณ์กันว่าจะอยู่ที่ราวๆ 180,000 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 840,000 บาท เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการดีไซน์การออกแบบของ changan uni-K SUV หรูคูเป้คันนี้สวยโดนใจใครบ้างหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ